สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เต็นท์เกือบปลิวครับพี่น้อง นะ ลมอะไรจะขนักกันหนานี่ โอ้โห นะพี่น้อง มันกระโพดกระโพ โอ้ เดี๋ยวผมหาเอาก้อนหินเนาะ ไปเต็งสังกะสีไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนอนไปนอนมาเนาะ สังกะสีมันเจิดไปเสียบเข้าไปตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวมันจะแบบหลับเลยนะ FC นะ ก็ต้องเตรียมไว้ก่อน โอ้ย ลมแรงมากนะ เต็นท์ตรงนี้เป็นไง โอ้โห เต็นท์ตรงนี้ยังยิ่งใหญ่นะ FC กระพือกระพืออยู่นะ ถูกหัวลมแต่ละทีนะ FC ดังบึบวับบึบวับเลยนะฮะ นะ สุดหนาว หนาวจริงๆครับพี่น้อง ลมก็แรงด้วยนะ โอ้โห ดู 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 นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้พากย์นะ มันจริงนะฮะ FC บรรยากาศจริงๆนะฮะ โอ้ หัวลมมาทางนี้ ฟัง โอ้โห ต้นยูคาเอนเลยครับ พี่น้อง โอ้โห นี่คือท้า แต่เข้าไปนอนในเต็นท์นะฮะพี่น้อง มันก็อุ่นอยู่นะ แต่มันโยกเยกโยกเยกโยกเยกนะฮะ FC นะ ขนาดต้นยูคายังโยกเยกนะฮะพี่น้อง เดี๋ยว ไฟก็ดับแล้วเนาะ นะครับ นะ เดี๋ยวก็ เราถ้าเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวแอดไนทำบ้านเสร็จเนาะ เราก็จะย้ายเข้าไปนอนอยู่ด้านนี้นะ อาศัยบ้านนะ เป็นที่กำบังลมนะฮะ FC เพราะว่าเข้าไปนอนด้านในไม่ได้นะฮะ พรุ่งนี้ช่างก็จะเข้ามาทำการติดฝ้าเนาะ มันก็คับแคบนะฮะ FC นะ ไม่เป็นไรเนาะ ดีนะ ผมเอารถมาจอดบังลมนะ FC แต่ตรงนี้นะ รับลมเต็มๆนะฮะ เต็นท์ของตรงนี้รับลมเต็มๆครับ เต็นท์กระพือกระพือวืบๆเลยนะ FC รู้จักไหมกระพือวืบๆนะครับ นี่ โอ้ ทำคลิปอยู่ในเต็นท์นะฮะ FC เอาแจ๋วเลยนะครับผม คุณป้าทำคลิปอยู่ในเต็นท์ครับพี่น้อง ไม่กล้าออกมานะครับ ดูครับเสียงลมมาเป็นช่วงๆนะ FC นะ นี่ครับ อู้ ผมมาบัง เอามาบังตรงนี้เนาะ นี่ครับ ลมมันมาจากด้านนู้นครับผม มันมาโดนรถผมก็ มันก็จะพัดผ่านไปด้านนู้นนะ FC มันจะได้ไม่เข้ามาตรงนี้เนาะ ทุกท่าน แต่ตรงนี้ดูครับ เต็นท์กระพือเลยครับ FC นะ <coughs> โอ้ หนาวจริงๆ ครับผม สุดยอดความหนาวครับ วันนี้ยิ่งหนาวเนาะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะ กางเกงขายาวนะครับผม นอนห่มผ้านะครับ เฮ้ย นี่ ดู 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 ตรงนี้นี่ รับลมเต็มๆ เลยนะ FC เต็นท์ตรงนี้นี่ เพราะว่าลมมันมาจากด้านนี้เนาะ นะ พี่น้องก็ตอนแรกเนาะ ผมว่าจะชี้แจงนะครับ งบประมาณเนาะ พอดีว่ายังไม่ได้รวบรวมบิลนะฮะ FC นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะชี้แจงให้พี่น้องฟังนะครับ โอ้โห ลมนะ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับพี่น้องนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวชี้แจงให้พี่น้องทางบ้านนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีฟังเนาะ ว่างบประมาณบ้านสองหลังนะ ที่เราทำนะ ว่าหมดงบไปเท่าไหร่นะฮะ แจ้งคร่าวๆ นะครับพี่น้อง เพราะว่าเรายัง เงินที่เหลือเนาะ เรายังไม่ชัดเจนนะฮะ เดี๋ยวก็จะแจ้งคร่าวๆ ให้พี่น้องฟังก่อนนะครับ ว่ามันหมดไปเท่าไหร่แล้วเนาะ ทุกท่าน <coughs> โอ้ คางกระแด้งเลยนะ FC รู้จักไหมครับว่ากระแด้งครับ คางกระด้างครับ รู้จักไหมคางกระด้าง กระด้างแปลว่าอะไรครับ <laughs> นี่นะ <coughs> นะครับ FC ทุกท่าน ถ้านะ งานเนาะ ก็ไม่งานเบาบางครับ มันไปเรื่อยๆ เนาะ ดูก่อนนะครับ ผมอาจจะได้กลับไปนะ อาจจะได้กลับไปบ้านนะฮะ ประมาณต้นเดือนเนาะ ก็อยากจะไปรื้อครัวนะฮะ รื้อครัวแล้วก็หาดินมาถมตรงครัวเนาะ ก็จะกลับไปประมาณ 1 อาทิตย์นะฮะ ไปทำของเราบ้างนะครับพี่น้อง มา คืนนี้ก็นอน มันอุ่นอยู่เนาะ ผมก็มีผ้าห่มเยอะอยู่นะครับพี่น้อง แต่ลุงนี่ไม่รู้ว่าผ้าห่มมีเยอะหรือเปล่า สามผืนบ่ นี่นะพี่น้อง ส่วนแอดไนก็ปิดไฟนะ ปิดไฟนอน อ้อ เปิดแล้ว ตอนแรกว่าปิดเนาะ เปิดอีกแล้วนะฮะ FC นี่นะ มันหนาวจริงๆ ครับ FC ทุกท่าน พรุ่งนี้ก็รอฟังก่อนเนาะ ว่างบประมาณบ้านทั้งสองหลังเนาะ ใช้งบไปเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ารวบรวมบิลก่อนนะครับ พี่น้อง FC โอ้ บ้านผมเรียกว่าลมโตนภูนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ นี่ อ่ะ ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคน ส่วนผมก็จะเข้าไปนอนพักผ่อนเนาะ พรุ่งนี้สู้งานต่อนะครับ ยังไงยังไงก็มาให้กำลังใจพวกเราทีมสี่สหายด้วยนะครับ พี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ